สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หนาวนะคะ ขนาดว่า อากาศอุ่นขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้อุ่นขึ้นยังไงนะคะนี่ อุ่นขึ้นแบบหนาวๆนี่แหละค่ะ ท้องฟ้าอย่างนี้ ก็ วันนี้คงไม่มีแดดนะคะ น่าจะเป็นเหมือนเมื่อวานคือถ้าจะมีก็นู่นช่วงค่ำจะตกดินนะคะพระอาทิตย์ราคาถึงจะมีแดดให้เห็น แสดงว่าไม่คงไม่มีน้องหิมะแล้วนะคะ คิดว่าปีนี้อาจจะยังไม่หมดแต่ว่าอาจจะมาช่วง มีนาหรือเมษาก็ไม่แน่นะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบคือ ไม่เหมือนกับ ทุกปีนะคะ ทุกปีเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ทุกประเทศ แต่ที่ไม่เปลี่ยนคือความหนาวเย็นนี่แหละค่ะ ก็จะต้องใส่เสื้อ ตักกี้ตัวใหญ่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ลมก็แรงนะคะ ได้ยินเสียงนกมาด้วยนกร้องอย่างนี้เหมือนจะเข้าหน้า ร้อนจริงๆหรอกค่ะ ก็คอยดูนะคะว่าจะหน้าร้อนจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็จะไปตลาดเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพิ่มเติมคือจะไปซื้อกับข้าวนี่แหละค่ะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้อะไรมากินนะคะ กับข้าวเย็น ก่อนจะไปซื้อของนะคะ พามาชมดอกไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เห็นสวยๆค่ะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีม่วง แล้วยิ่งจะใกล้เทศกาลวันอะไรนะอาทิตย์หน้าที่เขาเรียกว่าวันวาเลนไทน์ใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ก็จะมีเป็นเทศกาลวันเพื่อนอย่างนี้นะคะ ยิ่งมีดอกไม้เยอะแยะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรมั่ง ส่วนมากก็จะให้พวกช็อกโกแลตกันล่ะค่ะ ไปนะคะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น เพราะว่าเอี้ยงเห็นมีไอ้นี่แล้วค่ะ มันเป็นลูกโป่งอะค่ะ ใช่ค่ะ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งสวยนะคะ ดอกไม้ นี่แหละค่ะ เขาน่าจะซื้อให้กันช่วงวันเพื่อนนี่แหละค่ะ ไอ้นี้ดอกไอ้นี่เหมือนดอกนาซิสซัสนะคะ เอี้ยงไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาเริ่มบานแล้วค่ะ ก็คือหน้าร้อนน่าจะมาแล้วจริงๆแหละค่ะ นี่ไงคะเขาจะซื้ออันนี้ไปให้กันนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเด็กๆก็จะได้ประมาณอย่างนี้แหละค่ะ นี่ไงคะวันอิสตวะวันเพื่อนของเขานะคะ ซึ่งน่ารักมากเลยนะคะ เอ้ยโอ้โห น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ เป็นหมีอย่างนี้น่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สวยค่ะ สวย วันนี้มีอารมณ์สุนทรีนะคะ พามาชมดอกไม้ และอันนี้โอ้ยซื้อกล้วยไม้ให้เพื่อนได้ด้วยเหรอคะ20 20 ยูนะคะ แต่สวยนะคะโอ้ย ถ้าซื้อให้เพื่อนนี้เพื่อนเลี้ยงได้เนี่ยก็คงจะสวยเหมือนกันนะคะ นี่เลี้ยงเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้มาใหม่แน่เลยนะคะกล้วยไม้สวยๆอย่างนี้ อันนี้ไงคะ เด็กๆก็จะได้ประมาณนี้ นี่ไงคะอุสตวาเลย นี่แหละค่ะสวยนะคะ ไปซื้อของกันดีกว่าค่ะ ยังไปไม่ถึงนะคะ เดินหมดจากดอกไม้ก็มาเจอนี่เลยค่ะ อุ้ยตุ๊กตาหมีน่ารักจังเลยนะคะ อย่างแพงค่ะ <laughs> อันนี้ก็ของชอบนะคะนี่ อายุขัยยังชอบอย่างนี้อีก อุ้ยตุ๊กตาหมีอย่างนี้น่ารักค่ะ เป็นพวงกุญแจแน่เลยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ อุ้ยแต่น่ารักนะคะ ตัวใหญ่ตัวละ10 ยูไปเลยนะคะ เออ น่ารักค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็เป็นสีแดงแต่ว่าเขาเป็นออกแนวแบบให้เพื่อนให้ฝูงกันนะคะ โอ้ยแว่นตา เออ น่ารักดีนะคะ ว่าไป เออเฮ้อ ยิ่งอยู่ยิ่งน่ารักอะค่ะ ไปค่ะไป ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บวบนะคะ ยังเห็นใน YouTube เขาบอกว่าบวบตัวนี้ใช้ตำเป็นเหมือนมะละกอได้ด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะนะคะนี่ ก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่กลัวว่าเราน่าจะกินไม่ได้นะคะ ก็คือแต่ถ้าใส่แกงอ่อมนะโอเคนะคะ เชื่ออยู่ค่ะ แล้วก็ กะหล่ำปีลูกแค่นี้หัวน้อยๆอย่างนี้นะคะ กิโลละ4 ยูนะคะ <coughs> แพงไหมคะ ก็มันอยู่จุด99อย่างนี้ก็เป็น4 ยูใช่ไหมคะ บาทนึงก็ปัดเป็น อันนี้เลยนะคะ ไปดีกว่านะคะ เมื่อวานมะเขือเทศ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เต็มนี้เลยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่รังเดียว ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเขาขายถูกไปอย่างอื่นดีกว่าค่ะ ค่ะเย็นก็มาเอาเนื้อบดนะคะ เนื้อหมูผสมพุดผสมนี่แหละค่ะ ผสมเนื้อวัวเนี่ยค่ะ ไปทำ พรุ่งนี้ค่ะไปผัดใส่มักกะโรนีแหละค่ะ 23% อยากได้เนื้อหมูล้วนๆอยู่นะคะ ไปทำน้ำพริกอ่อง แต่มันก็เผ็ดหรือเอ้ยไม่ใช่ แพงเหลือเกินนะคะ แต่จะใส่ไก่ก็คงจะไม่โอ ไปดีกว่าค่ะ จะเอาไส้กรอกมาแล้ว เดินผ่านแผนกนี้ก็ว่าจะไม่ถ่ายนะคะ แต่มันสวยนะคะ เห็นแล้วก็สวยก็เลยถ่ายให้ดูค่ะ นี่อาหารนะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจทำแบบอยากกินเป็นกับข้าวอย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ สลัดกล้วยกุอะค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นลาซักย่านะคะ ลาซานญ่านะคะ อันนี้อะไรเอ่ยไม่รู้นะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ดูรวมๆแล้วก็น่าอร่อยใช้ได้นะคะ แต่กินบ่อยๆก็น่าจะไม่ไหวค่ะ คือท้องรับไม่ได้ ไม่เหมือนปลาร้าเรานะคะ แล้วก็เจอแล้วนะคะ ที่เป็นสลัดเปรูน่านะคะ ก็ให้แกเลือกไปค่ะ เพราะว่าบางทีเอาที่มันง่ายๆก็ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อุ้ย ผักขม อุ้ยทำน่าอร่อยจังเลยนะคะ ว่าไป เอาไปทำอะไรคะนี่ เห็นแล้วก็น่าอร่อยดี อันนี้ไงคะสลัดเปรูน่า อันนี้มีโอเมล่าก็มานะคะ เฮ้ย แตงเป็นสลัดก็มี เอ้า โอเคค่ะ หนักทุกอย่างเลยนะคะ สลัดแตงก็มี มีทุกอย่างเลยค่ะ แต่อันนี้ก็น่าลองนะคะ อุ๊ย อะไรล่ะคะ บ้านเรา คิดชื่อไม่ออกค่ะ นึกไม่ออก มันเรียกว่าอะไรนะคะ นึกไม่ออก แต่นี่มันกุนายู โอ้ย นึกชื่อไม่ออกค่ะ ปวดหัว แล้วอร่อยด้วยนะคะ กินไปกินมาคือมันง่ายค่ะ บางทีห่อไปกินที่โรงเรียนก็ยังได้เลยนะคะ สลัดอิตาเลียน โอ้โห
Iso peruna se.
อ๋อค่ะ อันนี้ก็แซ่บเลยนะคะสำเร็จอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเออมีให้เลือกเยอะแยะเลยอ่าฮะ มีเห็ดด้วยไหมคะ เออน่าอร่อยหมดเลยค่ะ ว่าไป ค่ะ แล้วตอนนี้ยังก็กำลังจะทำยำขนมจีนกินคนเดียวนะคะ <laughs> รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าขนมจีนน้อยนะคะ ก็เลยลวกเพิ่ม แต่ตอนนี้ชักจะยังไงแค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ เยอะก็กินหมดนะคะ เครื่องปรุงพร้อมแล้วนะคะ นี่มะนาวแล้วก็จะยำใส่ทูน่ากระป๋องนะคะ เดี๋ยวย่างยำก่อนนะคะ จะได้โชว์ตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ขาดแค่ผักชีนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะมีแค่ถั่วก็โอเคแล้วค่ะนะคะจำได้ว่าตัวเองมีผักขึ้นช่ายฝรั่งอยู่นะคะ ก็เลยไปหั่นให้มันอันเป็นชิ้นเล็กนะคะ มาใส่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ผสมกันคลุกเคล้าได้ที่เลยค่ะ แต่ว่าเพิ่งมาปรุงใส่น้ำตาล เอ้ยน้ำตาลไม่ใส่นะคะ ใส่น้ำปลากับน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็พริกเพิ่มไปอีกนะคะ มะนาวก็ใส่ไปตั้งเกือบจะครึ่งลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวคอยดูนะคะ แล้วตอนนี้ยำขนมจีนเอี้ยงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หลังจากที่ไปคลุกเคล้ารอบสุดท้ายนะคะ แต่เอี้ยงจะไม่เน้นเผ็ดนะคะ เพราะว่ากินเผ็ดไม่ดีนะคะ มันแสบท้อง <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ ไปได้ผักสลัดในตู้เย็นมาด้วยนะคะอะไรที่จะแบบเข้ากันมากเลยนะคะ วันนี้นี่กับข้าวยังไม่ทำนะคะ แต่คิดว่าน่าจะกินตัวนี้ก่อนนะคะ กับข้าวเย็นค่อยว่ากันใหม่ว่าจะกินหรือเปล่าหรือว่าเก็บไปห่อไปโรงเรียนนะคะ มานะคะมากินด้วยกันนะคะ